เวลาเศรษฐกิจมันฝืดๆนะครับคำถามใหญ่ที่รัฐบาลทั่วโลกต้องเจอเลยก็คือ จะช่วยคนยังไง แล้วจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงดี ซึ่งพอเรามาดูข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าวันนี้เนี่ย เอ่อ มันมี สอง แนวทางที่น่าสนใจมากเลยครับ แบบแรกคือให้เงินหรือบัตรกำนัลแบบใช้ได้ทั่วไปเลย ให้คนไปเลือกใช้เอง กับอีกแบบหนึ่งก็คือ ใช้บัตรกำนัลดิจิทัลแบบเจาะจงเป้าหมายไปเลย เพื่ออุ้มบางธุรกิจที่กำลังแย่เป็นพิเศษ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยแล้วก็เปรียบเทียบ สอง โมเดลนี้กันครับ จาก สอง กรณีศึกษาที่ต้องบอกว่าต่างกันสุดขั้วเลย ที่แรกคือไทเปกับโครงการ Taipei Beer Voucher สองจุดศูนย์ ซึ่งอันนี้เราได้ข้อมูลจากงานวิจัยเชิงลึกเลยนะครับทำให้เห็นตัวเลขกันชัดๆ ส่วนอีกที่ก็คือบ้านเราเอง กับโครงการคนละครึ่ง plus Phase สอง ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี อันนี้เราจะมองจากอีกมุมหนึ่งคือจากข้อมูลข่าว รายงานภาครัฐ และก็ที่สำคัญคือ เสียงสะท้อนจริง ๆ จากคนในโซเชียลมีเดีย เราจะมาดูกันครับว่า เบื้องหลังโครงการพวกนี้อะไรที่มัน work จริง ๆ แล้วพฤติกรรมของเราๆเนี่ย มันส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจได้ขนาดไหน
เชิงลึกเหมือนได้ส่องกล้องจุลทรรศน์เข้าไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนฝั่งไทยเราก็ได้มุมมองที่กว้าง เหมือนใช้โดรนบินดูภาพรวมว่าคนส่วนใหญ่รู้สึกยังไง ซึ่งมันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย การออกแบบนโยบายอาจจะสำคัญกว่าจำนวนเงินที่ใส่เข้าไปด้วยซ้ำไปค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราไปเริ่มที่ไทเปกันก่อนเลยดีกว่า กับโครงการ Taipei Beer Vouchers สองจุดศูนย์ คือโครงการนี้ออกมาเพื่อฟื้นเศรษฐกิจหลังโควิด แต่สิ่งที่ผมว่ามันแปลกและน่าสนใจมากก็คือ เขาไม่ได้ให้บัตรกำนัลมาใบเดียวแล้วจบนะ แต่เขาซอยย่อยออกมาเป็น หก ประเภทเลยครับ มีทั้งสำหรับที่พัก ร้านอาหาร วัฒนธรรม กีฬา ตลาดสด และก็การเกษตร คือมันเจาะจงมาก คำถามแรกเลยคือทำไมต้องละเอียดขนาดนั้นครับ ทำไมไม่ให้เงินไปเลยนะ
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ และเป็นหัวใจของงานวิจัยชิ้นนี้เลย คือนักวิจัยเขาอยากจะรู้ว่า การออกแบบที่เจาะจงแบบเนี้ยมันให้ผลต่างกันไหม เขาเลยตั้งธงวัดผลอยู่ สอง เรื่องหลักๆ เรื่องแรกเขาเรียกว่าผลกระทบด้านการใช้จ่ายทดแทน หรือ expenditure substitution effect ฟังดูอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าพูดง่ายๆก็คือ นักวิจัยเขาอยากรู้ว่าเงินฟรีๆที่รัฐให้มาเนี่ย คนเอาไปใช้กับของที่ตั้งใจจะซื้อด้วยเงินตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อ เหมือนกับว่าผมตั้งใจจะไปซื้อรองเท้ากีฬาคู่นี้อยู่แล้ว พอได้บัตรกำนัลมาก็เลยเอาไปใช้แทน แบบนี้ก็คือการใช้จ่ายทดแทน เพราะสุดท้ายผมก็ซื้อของชิ้นเดิม ไม่ได้มีการใช้จ่ายอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นในระบบเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ซึ่งถ้าค่านี้ยิ่งสูงเท่าไหร่ ก็แปลว่านโยบายยิ่งไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆ ทีนี้มาดูตัวที่ สอง ซึ่งเป็นเหมือนส่วนผสมมหัศจรรย์เลย เขาเรียกว่าผลกระทบด้านการบริโภคจูงใจ หรือ induced consumption effect อันนี้คือการที่บัตรกำนัลมันมีพลังมากพอที่จะจูงใจให้เรายอมควักเงินในกระเป๋าตัวเองจ่ายเพิ่มเข้าไปอีก อย่างเช่น บัตรกำนัลให้มา ห้าร้อย บาท แต่เราไปกินร้านอาหารแล้วบิลออกมา พันห้าร้อย แปลว่าเรายอมจ่ายเพิ่มอีก พัน บาท ซึ่งเงิน พัน บาทนี่แหละค่ะ คือการใช้จ่ายใหม่ที่เกิดขึ้นจริงเพราะนโยบายนี้ ยิ่งค่านี้สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
โอเค พอเข้าใจหลักการละ ทีนี้พอผลออกมาจริง ๆ มันเป็นยังไงบ้างครับ ผมได้ยินว่าผลมันต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ใช่ค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งมาก เขาพบว่าบัตรกำนัลด้านกีฬามีอัตราการใช้จ่ายทดแทนสูงสุด คืออยู่ระหว่าง สี่สิบจุดห้า ถึง เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็พอจะเดาได้นะคะ คนที่เล่นกีฬาอยู่แล้ว พอได้บัตรมาก็เอาไปจ่ายค่าสนามแบดค่าฟิตเนสที่จ่ายเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ตัวที่พลิกเกมเลยคือบัตรกำนัลที่พักค่ะ ตัวนี้มีอัตราการใช้จ่ายทดแทนต่ำที่สุดแค่ สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่กลับมีผลการบริโภคจูงใจสูงสุดแบบถล่มทลายอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เดี๋ยวๆนะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์นี่หมายความว่ายังไงครับ มันหมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนยอมจ่ายเงินเพิ่มเป็น สอง เท่าครึ่งของมูลค่าบัตรกำนัลเลยเหรอครับ นั่นมันมันบ้าไปแล้ว มันเหมือนกับว่าบัตรกำนัลที่พักใบนี้มันไม่ใช่แค่ส่วนลด แต่มันเป็นตัวจุดประกายให้คนตัดสินใจออกเดินทางท่องเที่ยวครั้งใหญ่ที่ไม่ได้วางแผนไว้เลย
ใช่ค่ะ มันเป็นอย่างนั้นเลย บัตรกำนัลนี้มันไปสร้างเหตุผลให้คนออกเดินทาง ซึ่งพอคนตัดสินใจจะไปเที่ยวแล้ว เขาก็ไม่ได้จ่ายแค่ค่าโรงแรมไงคะ เขาจ่ายค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าของฝาก มันเลยเกิดการใช้จ่ายใหม่ ๆ ขึ้นมาเต็มไปหมด แล้วพอไปเจาะดูข้อมูลประชากรก็ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกค่ะ เขาพบว่ากลุ่มผู้สูงอายุ คืออายุ สี่สิบเก้า ปีขึ้นไป แม้จะมีแนวโน้มใช้จ่ายทดแทนสูงกว่ากลุ่มอื่นในบางกิจกรรมนะคะ แต่พอเป็นเรื่องท่องเที่ยวกลับเป็นกลุ่มที่ยอมจ่ายเงินเพิ่มสูงกว่ากลุ่มอื่นเหมือนกัน
อันนี้น่าแปลกใจนะ ผมนึกว่ากลุ่มผู้สูงอายุจะระมัดระวังการใช้จ่ายมากกว่าเสียอีก ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ครับ
นักวิจัยเขาตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาค่ะ คือเมื่อตัดสินใจจะออกเดินทางท่องเที่ยว ซึ่งอาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆ แล้ว ก็เลยมีความคิดว่าไหนๆก็มาแล้วเอาให้เต็มที่ไปเลย เลยพร้อมที่จะใช้จ่ายเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดค่ะ อีกกลุ่มที่สำคัญมากๆ คือคนที่อาศัยอยู่นอกเมืองไทเป กลุ่มนี้ใช้บัตรกำนัลที่พักเพื่อสร้างการท่องเที่ยวและการใช้จ่ายใหม่ๆ ให้กับเมืองได้อย่างชัดเจนมาก
โอเคครับ พอเราเห็นภาพพฤติกรรมของผู้ใช้ที่แตกต่างกันขนาดนี้แล้วคำถามคือ แล้วมันส่งผลต่อตัวเลขเศรษฐกิจจริง ๆ ในภาพรวมยังไงบ้าง
นี่คือไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยค่ะ เพื่อที่จะหาคำตอบนี้นะคะ นักวิจัยเขาใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ที่เรียกว่าแบบจำลอง Input Output ลองนึกภาพเศรษฐกิจของเมืองเป็นเหมือนใยแมงมุมนะคะ แบบจำลองนี้จะช่วยให้เราเห็นว่า เงินที่ถูกใช้จ่ายไปในจุดหนึ่ง เช่นโรงแรม มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น แต่มันจะกระจายออกไปเป็นระลอกคลื่น เหมือนเราโยนหินลงน้ำ เงินจากโรงแรมก็จะไหลไปสู่ร้านซักรีดซัพพลายเออร์อาหาร พนักงานโรงแรม ซึ่งพนักงานก็จะเอาเงินเดือนไปใช้จ่ายที่อื่นต่ออีกทอดหนึ่ง แบบจำลองนี้มันช่วยติดตามรอยของเงินทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
เป็นการมองภาพที่เห็นชัดมากเลยครับ และผลที่ได้จากใยแมงมุมนี้เป็นยังไงครับ
ผลที่ได้มันน่าตกใจมากค่ะ ตอนแรกถ้าเราคิดแค่เม็ดเงินตั้งต้นของโครงการที่รัฐบาลใส่เข้าไป ตัวคูณทวีทางเศรษฐกิจหรือ output multiplier จะอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เท่านั้น
ครับ
พูดง่ายๆ คือเงิน หนึ่ง ดอลลาร์ไต้หวัน สร้างผลทางเศรษฐกิจได้แค่ เก้าสิบเจ็ด เซนต์
คือแทบจะไม่กระตุ้นอะไรเลย แถมยังหดตัวนิด ๆ ด้วยซ้ำ แต่
พอเขาเอาข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ ทั้งการใช้จ่ายทดแทนและการบริโภคจูงใจโดยเฉพาะจากบัตรกำนัลที่พักที่ทรงพลังมาก ใส่เข้าไปคำนวณในแบบจำลองด้วย ตัวคูณพุ่งจาก ศูนย์จุดเก้าเจ็ด กลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ดหก ค่ะ
โห จากไม่ถึงหนึ่งกลายเป็นเกือบ สอง นี่มันคนละเรื่องเลยนะ นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยว่า พฤติกรรมของคนใช้มันสำคัญขนาดไหน มันเปลี่ยนนโยบายที่ดูเผินๆเหมือนจะไม่ได้ผล ให้กลายเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทรงพลังขึ้นมาได้จริง ๆ การออกแบบนโยบายที่จูงใจพฤติกรรมที่ถูกต้องได้นี่มันคือสุดยอดเลยครับ
ถูกต้องค่ะ มันตอกย้ำว่าการเข้าใจจิตวิทยาของผู้บริโภคคือหัวใจสำคัญ
ว้าว ตัวเลข หนึ่งจุดเจ็ดหก นี่มันเปลี่ยนเกมจริง ๆ เลย มันแสดงให้เห็นว่าการใช้เครื่องมือที่แม่นยำเหมือนมีดผ่าตัด มันให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากว่าที่คิดได้ขนาดไหน ซึ่งมันก็ทำให้ผมสงสัยขึ้นมาเลยว่า แล้วถ้าเราใช้เครื่องมืออีกแบบล่ะ ถ้าเราไม่ได้เจาะจงเฉพาะอุตสาหกรรม แต่เราเลือกที่จะโปรยการสนับสนุนแบบกว้างๆให้ทั่วถึงเหมือนตาข่ายนิรภัยล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น และนั่นก็พาเรากลับมาที่บริบทของประเทศไทย กับโครงการคนละครึ่ง plus Phase ทู ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นโมเดลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ของไทยไม่ใช่บัตรกำนัลเฉพาะทาง แต่เป็นมาตรการร่วมจ่าย หรือ co-payments ที่ใช้ได้กว้างขวาง แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันมากกว่ามาก
คือมันอยู่ทุกที่จริง ๆ จากข้อมูลที่เรารวบรวมมา โครงการเฟสใหม่นี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ คือรัฐช่วยจ่ายครึ่งหนึ่ง โดยอาจจะแบ่งกลุ่มเป้าหมายเป็น สอง กลุ่ม คือคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการมาก่อน กับกลุ่มที่เคยใช้สิทธิ์แล้ว โดยคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนช่วงปลายปี สองห้าหกแปด และเริ่มใช้จ่ายต้นปี สองห้าหกเก้า ผ่านแอปเป๋าตังเจ้าเก่าครับ
และสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับกรณีของไทย คือข้อมูลจากการทำ social listening ค่ะ หรือการฟังเสียงสะท้อนจากคนในโซเชียลมีเดียค่ะ มันทำให้เราเห็นมุมมองของประชาชนจริง ๆ อย่างแรกเลยคือเสียงสนับสนุนถล่มทลาย คนส่วนใหญ่อยากให้โครงการนี้กลับมามาก ๆ เพราะเขารู้สึกว่ามันช่วยลดภาระค่าครองชีพในชีวิตประจำวันได้จริง จับต้องได้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ พอมีการเปรียบเทียบกับนโยบายอื่นอย่างเงินหมื่นดิจิทัล พบว่ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียบอกว่าชอบคนละครึ่งมากกว่าค่ะ
ทำไมล่ะครับ ในเมื่ออีกโครงการหนึ่งให้เงินเยอะกว่ามาก
นี่คือประเด็นสำคัญเลยค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินอย่างเดียว เหตุผลที่คนให้คือ เขารู้สึกเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของคนละครึ่งที่เคยได้สัมผัสมาแล้ว เขารู้สึกว่าเงินมันกระจายไปถึงร้านค้ารายย่อยจริง ๆ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาและความไว้วางใจค่ะ คนเห็นว่ามันได้ผลจริงในละแวกบ้านของตัวเอง มันเป็นระบบที่จับต้องได้ เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ที่เป็นนามธรรม มันเป็นบทเรียนเรื่องจิตวิทยามวลชนพอๆกับเรื่องเศรษฐศาสตร์เลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันเป็นความรู้สึกว่าเงินของเราได้ช่วยร้านป้าหน้าปากซอยจริง ๆ แล้วเสียงสะท้อนจากประชาชน มีข้อเสนอแนะอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างไหมครับ
มีประเด็นเรื่องความเท่าเทียมกับการพุ่งเป้าที่น่าสนใจมากค่ะ หลายคนเสนอว่าควรให้สิทธิ์กับคนที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากโครงการรัฐอื่น ๆ มาก่อน เพื่อให้ความช่วยเหลือกระจายไปทั่วถึงมากขึ้น อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะคือ ควรพิจารณาให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าร่วมได้ด้วย เพื่อไม่ให้เกิดการแบ่งแยก และข้อเสนอแนะที่ดังที่สุดเลยคือ ควรจำกัดการใช้งานเฉพาะกับร้านค้ารายย่อยจริง ๆ ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อหรือแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ เพื่อให้เงินมันหมุนเวียนอยู่ในเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริงค่ะ
ซึ่งก็คือประชาชนอยากให้โครงการนี้เป็นเครื่องมือสำหรับคนตัวเล็กจริง ๆ ทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขาย ซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าหมายของภาครัฐนะครับ ที่วางโครงการนี้ไว้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Quick Big Win เพื่อพยุงการบริโภคในประเทศ ในช่วงที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ได้เติบโตหวือหวานัก
ถูกต้องค่ะ แต่มันก็มีอีกด้านหนึ่งที่ต้องพิจารณาเช่นกันนะคะ แม้โครงการนี้จะได้รับความนิยมสูง แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ในแง่ของความท้าทายทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะกับผู้ค้าสูงอายุบางท่าน ที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับแอปพลิเคชัน หรือปัญหาความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล ที่บางคนเข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนหรืออินเทอร์เน็ต ซึ่งทำให้พวกเขาตกขบวนไป และอีกคำถามสำคัญที่นักเศรษฐศาสตร์มักจะถามก็คือ มาตรการแบบนี้มันช่วยกระตุ้นการบริโภคระยะสั้นได้ดีก็จริง แต่มันสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาวได้หรือไม่ หรือเป็นเพียงการดึงการใช้จ่ายในอนาคตมาใช้ก่อนเท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่วัดผลได้ยากกว่าโมเดลของไทเปที่เห็นผลกระทบชัดเจนกว่าค่ะ
โอเคครับ พอเราเห็นภาพรวมที่ลึกขึ้นของทั้งสองโมเดลแล้ว ถ้าให้ลองเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัด ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ ผมรู้สึกว่าโมเดลของไทเป มันเหมือนการผ่าตัดด้วยเลเซอร์ ที่แม่นยำมากๆ มุ่งเป้าไปที่การฟื้นฟูอุตสาหกรรมที่เจ็บหนักอย่างการท่องเที่ยว ในขณะที่โมเดลของไทยเป็นเหมือนการให้ยาพาราเซตามอลที่ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวเรื่องค่าครองชีพกับคนส่วนใหญ่ในวงกว้าง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ และมันสะท้อนถึงเป้าหมายที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ความสำเร็จของบัตรกำนัลที่พักในไทเป พิสูจน์ให้เห็นว่าการออกแบบที่ฉลาดและตรงจุด สามารถสร้างผลกระทบที่สูงกว่ามูลค่าเงินได้อย่างมหาศาล มันไม่ได้แค่ให้เงิน แต่เป็นการสร้างข้ออ้างที่ดีให้คนออกไปใช้จ่ายในสิ่งที่อาจจะไม่ได้วางแผนไว้ แต่เป็นประโยชน์ต่อภาคส่วนที่กำลังต้องการเลือดไปหล่อเลี้ยงจริง ๆ ในทางกลับกันความนิยมของคนละครึ่งในไทย ก็สะท้อนให้เห็นว่ามาตรการที่ใช้ง่าย เข้าใจง่าย และอยู่ในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างการยอมรับและความไว้วางใจจากประชาชนได้อย่างกว้างขวาง และทำให้คนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือเศรษฐกิจฐานรากค่ะ
เหมือนกับว่า โมเดลไทเปเน้นประสิทธิภาพสูงสุดในการสร้างตัวคูณทางเศรษฐกิจ ส่วนโมเดลไทยเน้นประสิทธิผลในการเข้าถึงคนจำนวนมาก และสร้างความรู้สึกมีส่วนร่วม
ใช่เลยค่ะ มันก็ชี้ให้เห็นข้อดีข้อเสียที่ต่างกัน โมเดลไทเปอาจจะซับซ้อนกว่า แต่ให้ผลตอบแทนสูงเมื่อต้องการผลลัพธ์เฉพาะทาง ส่วนโมเดลไทยนั้นเรียบง่าย กระจายวงกว้างได้ดีเยี่ยม สร้างความพึงพอใจในภาพรวมได้สูง แต่อาจจะวัดผลกระทบเชิงลึกอย่างเรื่องการใช้จ่ายทดแทนได้ยากกว่า เพราะมันกลืนไปกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของผู้คน
สรุปแล้วมันก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นของเราเลยนะครับว่า ประสิทธิผลของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินเพียงอย่างเดียวจริง ๆ แต่การออกแบบคือหัวใจสำคัญ มันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งเดียว มันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายคืออะไร เราต้องการฟื้นฟูอุตสาหกรรมที่กำลังจะล้ม หรือเราต้องการช่วยให้คนส่วนใหญ่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปให้ได้ และสุดท้ายไม่ว่านโยบายจะถูกออกแบบมาดีแค่ไหน พฤติกรรมผู้บริโภคก็ยังคงเป็นตัวแปรสุดท้ายที่จะตัดสินความสำเร็จของมันอยู่ดี
ถูกต้องที่สุดค่ะ และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยอีกหนึ่งเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจมากจากงานวิจัยของไทเปนะคะ คือเขาไม่ได้แจกบัตรกำนัลแค่รอบเดียวนะคะ หลังจากรอบแรกจบไป เขามีการแจกรอบโบนัสแบบเซอร์ไพรส์ตามมาด้วย แม้มูลค่าของรอบโบนัส จะน้อยกว่ารอบแรกพอสมควร แต่กลับยังสามารถกระตุ้นการใช้จ่ายได้ดีอย่างน่าประหลาดใจ
อ้าว ทำไมล่ะครับ เงินน้อยลงก็น่าจะกระตุ้นได้น้อยลงสิ
นักวิจัยมองว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาอีกแล้วค่ะ คือคนมองว่าเงินรอบโบนัสเนี้ยมันเป็นเหมือนของขวัญที่ไม่คาดคิด มันไม่ได้อยู่ในแผนการใช้จ่ายเดิมๆของเขาแล้ว พอได้มาแบบไม่ทันตั้งตัว เลยมีแนวโน้มที่จะนำไปใช้จ่ายเพื่อความสุขเล็กๆ น้อยๆ หรือซื้อของที่ไม่จำเป็นแต่อยากได้มากกว่าจะนำไปใช้ทดแทนรายจ่ายเดิมๆที่วางแผนไว้อยู่แล้ว
โอ้โห มันคือพลังของความเซอร์ไพรส์นี่เอง
ใช่ค่ะ มันเลยนำมาสู่คำถามปลายเปิดที่อยากจะฝากไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อว่า นอกเหนือจากจำนวนเงินหรือประเภทของร้านค้าแล้ว องค์ประกอบของความแปลกประหลาด หรือการทำให้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมีลักษณะคล้ายเกม หรือ gamification ที่มีรางวัลพิเศษ มีโบนัสที่ไม่คาดฝัน มันจะส่งผลต่อพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้คนได้มากน้อยแค่ไหน และนี่อาจจะเป็นแนวทางใหม่ ในการออกแบบนโยบายในอนาคตที่ทั้งมีประสิทธิภาพและสนุกขึ้นได้หรือไม่ค่ะ